สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจินดาฟาร์มผักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาล้างใบผักหลังจากฝนตกนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ จากน้ำฝนนะคะ
สำหรับผักรุ่นนี้ก็อายุได้ ยี่สิบสาม วันแล้วนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรานะคะ หลังฝนตกนะคะ เราจะทำการรดน้ำน้องผักนะคะ เพื่อล้างน้ำฝนนะคะ ลดการเกิดเชื้อราจากน้ำฝนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำการลด เราจะฉีดเป็นละอองนะคะ เราไม่ได้ฉีดใส่แบบโดนน้องผักโดยตรงนะคะ เราจะฉีดเป็นละอองฝอยๆนะคะ เพื่อลดการกระทบของน้ำนะคะ กับใบผักจะได้ไม่ทำให้ผักของเราช้ำนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้า อันนี้เรารดตอนเช้าๆเลยนะคะ ฝนตกเมื่อวานนะคะ ตอนเย็น เมื่อวานก็กลางคืนนะคะ เราก็เช้ามาเราก็รีบรดเลยค่ะ รีบรดรีบล้างนะคะ ในนี้ก็จะในแปลงนี้ก็จะมี mini cos แล้วก็ red oak นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น green cos ค่ะ green cos ตัวนี้ก็อายุ ยี่สิบสาม วันเหมือนกันนะคะกำลังสวยงามเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการฉีดละอองฝอยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราทำการรดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับจินดาฟาร์มผักของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ